อืมอ๋อเนี่ยคือกลิ่นไผ่ เห็นต้นไผ่เขียวขจีแบบนี้ก็รู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลยครับไผ่เนี่ยถือได้ว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยเราเลยครับและที่นี่ครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีครับในการนำไผ่มาใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลายซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับล้วนแล้วแต่เป็นภูมิปัญญาของคนไทยแล้วก็ยังถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของด้านการท่องเที่ยวและอาหารอีกด้วยครับ ครับวันนี้ครับก็จะพามาเที่ยวที่สวนไผ่มีสุขจังหวัดระยองกันนะครับนอกจากที่นี่เนี่ยจะมีบรรยากาศที่ร่มรื่นแล้วก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกไผ่ด้วยครับและนอกจากนี้ที่นี่ครับก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากไผ่ด้วยจะมีกิจกรรมน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับป้าเล็กครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขออนุญาตถามป้าเล็กก่อนขออนุญาตเรียกป้าเล็กเนาะจริงๆแล้วนี่ยังสาวอยู่เลยนะ
ขอบคุณค่ะ เรียกป้าดีกว่าเนาะ
แต่ว่า ในโซเชียลทุกคนจะนับถือเป็นป้าเล็กกัน
ป้าเล็กใช่ค่ะป้าเล็ก
ก็เลยจะขออนุญาตเรียกป้าเล็กตามในโซเชียล
ค่ะ
ครับเดี๋ยวความเป็นมาของที่สวนไผ่มีสุขเนี่ยเริ่มต้นมายังไงอะครับ
เริ่มต้นมาจากเราอ่ะก็คือเปลี่ยนจากตรงเนี้ยที่เป็นพื้นที่ที่เป็นที่ปลูกยางพารา
ครับ
แล้วปลูกไผ่
อ๋อ
เพราะว่าป้าเล็กอ่ะแอบไปสนใจไผ่เศรษฐกิจมาก็คือไปหาข้อมูลมาจากโซเชียลนั่นแหละ
อ๋อ ครับ อืม
แล้วเราก็ไปวุ่นวายอยู่ในโซเชียลเหมือนคนอื่นนั่นแหละค่ะนะก็คือไผ่มันเป็นพืชที่มหัศจรรย์ตรงที่แบบมันปลูกเราไม่ต้องดูแลเยอะนะมันเหมาะกับคนที่ไม่ได้มีองค์ความรู้อะไรเยอะๆ
อืม ครับ
มากมายแต่พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่น้ำท่วม
ครับ
การเลือกพืชมาปลูกอ่ะมันก็ต้องดูด้วยบริบทของพื้นที่มันคืออะไร
มันทนน้ำไหมทนแรงไหมทนอะไรไหมนี่
ใช่ ใช่ค่ะ จริงๆแล้วคนกินไผ่มานานมากแล้ว
อ๋อ
นะไม่ใช่แพนด้ากินนะ แต่ว่าคนก็กินมาละแต่ก็พอเรามาปลูกไผ่นะแล้วเราไปหาองค์ความรู้ว่าไผ่มันสามารถจะต่อยอดอะไรได้บ้างเนี่ย
อืมครับ
แต่ตัวใบไผ่เนี่ยมันเป็นตัวที่แบบว่าเราโชคดีที่มีทีมอาจารย์จากมทรบางพระชลบุรีเนี่ยหาที่ทำงานวิจัย
อืม
แล้วเราไปซื้อพันธุ์ไผ่จากเขามาปลูกเขาก็บอกว่าสวนไผ่มีสุขสิ
อืม
ลองไปเขาชอบนะเขาชอบต่อยอดเขาชอบแปรรูปผลิตภัณฑ์อาจารย์ก็มาที่นี่นะแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานวิจัยที่นี่
อืม ครับ อ๋อ
ค่ะทำงานวิจัยเกี่ยวกับใบโดยเฉพาะเลย
อืมแหม อย่าคิดว่าเป็นสวนไผ่ชาวบ้านธรรมดานะนี่ที่นี่เนี่ยเขามีผลงานการวิจัยรองรับด้วย
ใช่ค่ะ
มีมาตรฐานต่าง
ส่วนของ นมนางยักษ์นมนางเงือกเนี่ย
ๆครับ
นะวัตถุดิบหลักก็คือใบไผ่
อืม
ใบไผ่ก็คือเป็นการต่อยอดผลิตภัณฑ์จากไผ่เนี่ย
ครับ
ด้วยนวัตกรรม
อืม
นะอันนี้เรียกว่าโครงการ KBO เป็นโครงการของ
ครับ
OTOP
ครับ
นะเพราะว่าเราเอาน้ำใบไผ่เอาใบไผ่เราเนี่ยไปเข้า OTOP
อืม
ของอำเภอแกลงนะตอนที่พัฒนาเนี่ยไผ่เนี่ยปกติเราเก็บใบไผ่มาทำเป็นชาใบไผ่ที่เรียกว่าชาใบไผ่กันเนี่ยแต่เราไม่เรียก
อืม ครับ
เราเรียกว่าใบไผ่อบแห้ง
อ่า
เพราะว่าในงานวิจัยอ่ะมันไม่มีคาเฟอีน
อ๋อใช่ใช่
มันก็คือว่ากินเข้าไปแล้วมันจะหลับสบายด้วยนะมีสารกลุ่มต้านอนุมูลอิสระด้วยอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือมันต่อยอดด้วยนวัตกรรม
ครับ อ่า ครับ
นะและอาจารย์ที่เรา เคยมาทำงานวิจัยที่สวนเราเป็นอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านฟู้ดไซน์
อืม
เป็นที่ปรึกษา
อ๋อ ก็คือสามารถที่จะนำสิ่งต่างๆเนี่ยมาแปรรูปทำนู่นทำนี่ได้อื
ค่ะนะแล้วแรงบันดาลใจในการที่พัฒนา
ม
น้ำเป็นเม็ดกลมๆแบบนี้
อืมครับ
ก็คือเราเก็บใบไผ่ตอนเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนั่นแหละนะเพราะว่าใบไผ่อะมันจะมีน้ำที่ปลายใบไผ่เป็นเม็ดกลมๆเวลามันต้องแสงพระอาทิตย์เนี่ยมันจะมีความระยิบระยับ
อืม อืม
อันนี้ก็คือที่มาของคำว่าคริสตัล
อ๋อใช่เพราะคริสตัลเขาก็จะแบบพอกระทบโดนแสงไปเลยก็จะมีประกายครับ
ใช่ค่ะนะอันนี้ก็คือคริสตัลแล้วที่มี2เมนูนางเงือกกับนางยักษ์เพราะว่าเราเป็นคนแกลงค่ะ
อืม ครับ อ่า
เวลาประกวดเนี่ยมันจะต้องมี story แหละ
เอาเรื่องราวต่าง
เรื่องราวต่างๆที่เชื่อมโยงความเป็นเราความเป็นสวนไผ่
ๆ <laughs> ครับ ครับ
ความเป็นคนแกลงเนี่ยก็เลยเราก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าเราเผื่อเราชนะอ่ะ
อืม อ่าแน่
เผื่อเราแอบเข้าข้างตัวเอง
เราก็มีความหวังนิดนึง
นิดนึงแล้วก็แบบตั้งใจกับทุกอย่างค่ะส่วนอันเนี้ยตอนที่เราไปทีแรกคนก็งงเหมือนกัน
<laughs> ครับ ครับ
นะเพราะว่าไผ่จากระยองเนี่ยมันเป็นอะไรที่แปลกถ้าระยองต้องทุเรียน
อืมใช่
ต้องอาหารทะเล
ผลไม้ต่างๆ
จะผลไม้อันนี้คือไผ่พอเราไปบอกไปในตอนประกวดเนี่ยค่ะที่ระยองอะค่ะก็เราก็ไปประกวดเสร็จแล้วก็ได้รับรางวัลมาเป็น้
อืม โอ
รางวัลชนะเลิศ
โอ้
ด้านนวัตกรรมค่ะ
โห ซึ่งเป็นการประกวดครั้งแรกด้วยโอ้โหและชนะที่หนึ่งเลยนะ
ครั้งแร กนะคะ ค่ะแล้วก็ไปต่อที่เมืองทองธานีเป็นระดับประเทศ
ครับ อืม
วันนั้นก็แบบเราไปเล็กๆแต่เราก็แอบใหญ่ก็คือใส่ชุดกันเลยจัดเต็มเป็นแบบ
ครับ อ๋อ
ประธานให้ใส่ชุดนางยักษ์ไปเลยค่ะแล้วก็น้องปุ้มนะคะก็อีกคนนึงก็จะใส่ชุดนางเงือก
ครับ อ่า
ตอนไปโชว์ก็จัดเต็มไปเลยนะตอนประกวด
<laughs> ครับ
อันนี้มันวัดได้จากคนที่มาชิม
ครับ
นะเรารู้สึกว่าดีใจจังเลยอะที่คนชอบ
อืม แล้วมันเริ่มที่จะมาดังในโซเชียลได้ยังไงอะฮะ
มันเริ่มมาจากว่าตอนประกวดอะค่ะแล้วเราก็ไปเลยก็ทำคลิปปกติทั่วๆไป
อืม
แล้วเราก็อยู่ในโซเชียลทั่วไปนั่นแหละก็ลงคลิปไปเรื่อยๆแต่ว่าหลักๆอะเราจะลงเป็นนางเงือก
ครับ อ๋อ
กับน้ำแต่หลังๆอะปลาเล็กอะก็ ลงหนังยักษ์
อืม
หนังยักษ์เนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่แบบนมนางยักษ์ต้องกินบนบกแล้วก็ดกแล้วก็ยศสดเป็นเมนูน้ำไผ่คำโตเราเรียกอย่างนั้นนะคะน้ำไผ่คำโต
อ๋อ มีเป็นคอนเซปต์เลย
ใช่ค่ะนั่นก็คือกินเป็นคำ
ครับ
นะประสบการณ์การกินน้ำไผ่เป็นคำ
อืม
มันจะมีปลาเล็กเป็นคนที่ถ่ายคลิปสั้น เพราะฉันพูดยาวไม่ได้ <laughs> แล้วฉันก็
<laughs>
ไม่รู้จะพูดอะไรเงี้ยก็ถ่ายคลิปสั้นแล้วเป็นช็อตโฟกัสใกล้
อ่า ครับ
แล้วก็
อืม
ให้เขาชิมแล้วก็เข้าไปมันเป็นอะไรที่แปลก
ใช่
นะแล้วลงต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องจนมันเป็นกระแส
อืมใช่เพราะว่าสังเกตเนี่ย ช่วงเนี้ยถ้าเข้าไปในแอปพลิเคชันสื่อโซเชียลต่างๆโอ้โหเห็นประจำเลยแล้วผมอะก็แอบสงสัยนะครั้งแรกที่เห็นเนี่ยเอ๊ะมันคืออะไรอ่ะมันวุ้นหรือเปล่าเนี่ยแหละเดี๋ยววันนี้จะมาหาคำตอบกัน
เดี๋ยวได้ลองค่ะสำคัญนะต้องให้มันไปแตกในปากนะถ้าแตกข้างนอกนี่ไม่ตรงคอนเซ็ปต์นมนางยักษ์ต้องแตกโปะในปากนะ
<laughs> นี้ อ๋อ อืม ตั้งแตกโป๊ะในปากเดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปลองแตกโป๊ะในปากกัน นี่แล้วก็ถึงเวลาที่น้องมิ้นรอคอยก็คือขั้นตอนของการชิมอันนี้เป็นเขาเรียกว่า
ชิมนมนางยักษ์
นมนางยักษ์
เนี่ยลองสั่นๆนะมันจะแบบ
สั่นๆดึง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 เอ
มีน้ำอยู่ข้างในนะแล้วก็มีน้ำแข็งตรงกลางนะคะอันนี้มันจะมีความเย็นนี้น้ำแข็งเล็กน้อยไปนิดนึงนะแต่น้ำแข็งเนี่ยไม่ได้เหมาะสำหรับคนเสียวฟันนะใส่นมลงไปวันนี้น้องมิ้นกินเจนะคะ
๊นี่ <laughs> ครับ
อันนี้เราไม่ได้ใส่นมไผ่เราจะใส่เป็นน้ำ
ครับ ก็สามารถที่จะกินคนที่กินเจหรือไม่กินเนื้อสัตว์ก็สามารถกินได้
ใช่ค่ะ
พี่เล็กบอกว่าวิธีการกินน่ะต้อง
นะกระดกแล้วยกซดดูดเข้าไปให้ไปแตกในปากนะคะต้องแตกในปาก
กระดก ต้องไปแตกในปากเท่านั้นนะเดี๋ยวลองดูฮะ อืม อือหือ จริง มันมีความรู้สึกเหมือนแบบ เป็นชาเหมือนกันนะแต่มันคือกลิ่นใบไม้อ่ะอ๋อเนี่ยคือกลิ่นไผ่ สงสัยว่า เอ๊ะไผ่มันเป็นกลิ่นยังไงเนี่ยแหละหายสงสัยแล้วถ้าใครยังสงสัยแบบมิ้นอยู่นะครับมาสามารถมาลองได้เลยที่นี่
นะสวนไผ่มีสุข
สวนไผ่มีสุข อย่างที่ป้าเล็กบอกเลย พอมันแตกในปากปุ๊บมันขึ้นจมูกเป็นกลิ่นไผ่เราแอบเด็ดใบไผ่มาขยี้ดมได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่เหมือนกันกลิ่นจะไม่เหมือนกัน
นะถ้าไม่ได้อันนี้มันจะเหม็นเขียว
อ๋อ
ทำสดๆมันจะเหม็นเขียว
มันต้องผ่านกระบวนการก่อน
นะบางคนเขาก็แบบว่า เติมเข้าไป
ล้างปากใช่ไหมฮะ
เรามีให้
อืม อ่า
ก็อยากจะบอกว่าตั้งแต่วันนั้นที่เราคิดทำนะเราตั้งใจจนวันนี้ก็ยังคือความตั้งใจแล้วก็ผลงานที่ออกมามันคือผลงานของความตั้งใจนะไม่ใช่ของตัวป้าเล็กเองแต่คือของกลุ่มนะคะของความร่วมมือทั้งหมดเลยของวิสาหกิจชุมชนไผ่มีสุขนะคะกว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย มันผ่านอุปสรรคมันผ่านปัญหาสารพัดที่เราจะต้องแก้มันนะคะ
อืม
แล้ววันนี้ก็เป็นนมนางยักษ์ของสวนไผ่มีสุขเป็นของดีของอำเภอแกลงจังหวัดระยองก็เป็นความภาคภูมิใจของคนระยองนะคะก็อยากจะขอบคุณนะคะสำหรับป้าเล็กเองขอบคุณทุกคนเลยที่สนับสนุนนะคะแล้วก็ให้กำลังใจนะมาชิมนมนางยักษ์กันถึงสวนไผ่มีสุขซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไกลมากเป็นทางทุรกันดารแล้วมาถึงที่นี่กันด้วยความที่แบบว่า
อืม
อยากจะแบบสนับสนุนป้าเล็กจริงๆอันนี้ก็ขอบคุณจริงๆเลยนะคะคนที่มาถึงที่นี่ได้นะคนที่รักเราจริงแล้วมาถึงที่นี่ได้แล้วก็เชื่อมั่นในความเป็นสวนไผ่มีสุขแล้วป้าเล็ก
อืม อืม
ก็ ขอการันตีเลยว่าทั้งหมดที่ทำทั้งหมดนะคะมันเราทำไปด้วยความสุขจริงๆอยากให้ทุกคนเข้าถึงความเป็นสวนไผ่มีสุขแบบที่เราเป็นของที่เราทำให้ทั้งหมดผ่านความตั้งใจ
อืม อืม ครับ
นะตั้งแต่เก็บใบไผ่ตอนเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นจนมาถึงวันนี้แม้แต่จะทำนางยักษ์มาเสิร์ฟทุกลูกสวนไผ่มีสุขเนี่ยอยู่ตำบลกระแสบนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะการเดินทางมาสวนไผ่มีสุขเนี่ย ก็ต้องเดินทางมาเอง <laughs> ต้องเดินทางมาเองไม่เพราะว่าเราอยู่ข้างในสุดแล้ว
<laughs> ไม่มีรถประจำทางนะ ครับ
นะต้องมีรถส่วนตัวมาค่ะถ้าจะมาก็ search Google ค่ะพิมพ์ว่าสวนไผ่มีสุขอันนี้มาถูกแน่นอนหรือติดตามในเพจ
อืม
Facebook สวนไผ่มีสุขของป้าเล็กเนี่ยก่อนมาช่วยทักจองคิวนะคะการจองคิวไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครทั้งสิ้นก็คือง่ายๆคือช่วยบอกทีว่าจะกินอะไรบ้างแล้วมาวันไหนแค่นั้นเองค่ะเราเตรียมให้แต่ถ้าทำไม่เป็นนะยกสายโทรหาป้าเล็กค่ะ
อืม
0949989619 หรือถ้าทำไม่ได้ทั้งหมดขับรถมาค่ะสวนเปิดทุกวันเวลาชิมนมนางยักษ์ก็คือ 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะคะรายละเอียดจะอัปเดตหน้าเพจค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมแล้วก็เป็น challenge ในตัวด้วยนะฮะว่าในคำเดียวเนี่ยจะหมดไหม เดี๋ยว ขอราดน้ำใบไผ่ก่อน คุณครับ ลองดูนะฮะว่า จะหมดไหมมาลุ้นกันดู อืม
อันนี้ยังเหลืออยู่เม็ดนึงฮะ
<laughs> อยากให้มาลองดูอ่ะพอหมดในคำเดียวปุ๊บอ่ะมันป๊อปแปะในปากโอ
ใช่ มันจะป๊อป้แป๊ะป๊อปแป๊ะเหมือนเรากินระเบิด
ใช่ฮะใช่ฮะ
แต่ถ้าเอาไว้นานมันจะกรึบกรึบแต่ก็จะหอมใบไผ่อยู่ดี
อืมตอนนี้ก็กรึบฮะ กรึบมากเลยฮะ
แต่นางยักษ์มันเป็นไงคะ มันโป๊ะ
ใช่
อารมณ์มันคือแบบมันคือหลายๆร้อยเม็ดของคริสตัลนางเงือก มันไปรวมอยู่เป็นลูกแก้วลูกใหญ่พอเข้าไปแล้วก็แตกโป๊ะ
ฮะ
อ๋อ
มันให้อารมณ์ ความรู้สึกที่แตกต่างกัน
อืม ออกแล้ว อุ้ยมือสั่นมือสั่นปากสั่นปากสั่น